เออเนี่ยพวกเราก็อยู่ปีสามกันแล้วอะจะจบกันอยู่แล้วอะ
เออใช่แล้วเนี่ยคิดไว้หรือยังว่าจบไปแล้วอะจะไปทำงานด้านไหนกัน
อืมก็คงไปทำงานตามบริษัทอะไรพวกเนี้ยแหละแต่ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะไปทำงานด้านอะไรดี
ด้านจัดซื้ออะจากเนื้อหาที่เราเรียนกับอาจารย์ดาวอะมันก็ดูน่าสนใจอยู่นะ
อืมอันนั้นก็น่าสนใจนะว่าแต่ที่เราเรียนกันมาน่ะ พอไปทำงานจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงกันนะ
เออนี่มีบทสัมภาษณ์อยู่อะ ลองเอาไปดูไหมเผื่อแบบดูแล้วจะสนใจเป็นนักจัดซื้อขึ้นมา
เฮ้ยดีเลยดีเลยเปิดเลยเริ่มเลย
เอาเลย
สวัสดี เนี่ย กลุ่มพวกเราเอง มีกัน 15 คน ชื่อกลุ่มอะเหรอ ตั้งนะโม Procure เป็นไง เฟี้ยวใช่ปะ ตอนเนี้ยพวกเราเรียนโลจิสปี 3 แล้ว ส่วนเนี่ย อาจารย์เราเอง สอนวิชา Procure อาจารย์อะให้ทำคลิปเกี่ยวกับการจัดซื้อ เอาแบบว่าสร้างสรรค์เลยนะ พอพวกเราได้ยินก็เกิดไอเดียทำคลิปนี้ขึ้นมายังไงล่ะ
พวกแกอยากรู้ความลับอะไรกันปะ
ความลับอะไรเหรอ
ความลับจัดซื้อน่ะสิ
Ep.5 บทสัมภาษณ์สุด Exclusive เจาะลึก เจาะจริง เจาะทุกประเด็นเกี่ยวกับการจัดซื้อ ทาดา หลังจากที่ได้ฟังน้องพุทโธให้ความรู้ใน EP 4 กันมาแล้ว วันนี้ก็มาพบกับน้องธัมโม ใน EP นี้ธัมโมจะเป็นคนพาเพื่อนๆทุกคนได้ไปรู้จักเกี่ยวกับการจัดซื้อเพิ่มขึ้นไปอีกขั้น เพราะ EP นี้นั้น น้องธัมโมก็ได้มีบทสัมภาษณ์ของแขกรับเชิญสุดพิเศษ ใส่ไข่ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานด้านจัดซื้อด้วยนะ จะเป็นแขกรับเชิญจากบริษัทอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอาล่ะ น้องธัมโมอดใจที่จะบอกให้ทุกคนได้รับความรู้จากพี่ๆไม่ไหวแล้ว งั้นเราไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า
คำเตือน เหตุการณ์นี้จำลองมาจากสถานการณ์จริง คนที่เห็นในภาพก็ไม่ใช่คนจริง ๆ เป็นแค่ตัวแสดง ทางเราได้ขออนุญาตในการนำบทสัมภาษณ์นี้เผยแพร่แล้ว
สวัสดีค่ะ พี่ช่วยแนะนำตัวให้เพื่อนๆธัมโมได้รู้จักหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อรุจิการพุทธเต็มใจนะคะหรือเราจะเรียกพี่ว่าพี่อ้อยก็ได้ค่ะ ปัจจุบันนะคะพี่เป็นหัวหน้าแผนกจัดซื้อค่ะ โดยทำงานอยู่ที่บริษัทวัชรทรัพย์ปิโตรเลียมจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยขอบคุณมากที่วันนี้สละเวลามาให้ธัมโมสัมภาษณ์นะคะ ธัมโมอยากทราบว่าพี่อ้อยทำงานฝ่ายจัดซื้อมานานเท่าไหร่แล้วคะ ถ้าสะดวก
ตั้งแต่พี่เรียนจบมานะคะพี่ก็ทำงานเกี่ยวกับจัดซื้อมาตลอดเลยพี่เคยทำงานอยู่บริษัทเก่ามาประมาณ10ปีค่ะแล้วก็ย้ายมาทำที่นี่ได้ประมาณ6ปีแล้วค่ะ
ว้าว พี่อ้อยทำงานด้านจัดซื้อโดยตรงมาตลอดเลย ธัมโมอยากทราบว่าสินค้าอะไรที่บริษัทจัดซื้อบ่อยที่สุดคะ
สินค้าที่พี่จะจัดซื้อเป็นประจำทุกๆวันนะคะก็จะเป็นพวก part อะไหล่รถยนต์เพราะว่าเรามีรถวิ่งอยู่ตลอด24ชั่วโมงก็เลยบริษัทเรานะคะก็ค่อนข้างจะมี part อะไหล่ที่หลากหลายค่ะ
ธัมโมอยากทราบว่าพี่อ้อยมีวิธีการเลือกแหล่งวัตถุดิบหรือแหล่งของสินค้ายังไงคะ
การจัดซื้ออะไหล่ต่างๆของรถบรรทุกการขนส่งจะเป็นปัจจัยหลักค่ะ โดยเรานะคะจะเลือกจากการจัดซื้ออะไหล่ต่างๆของรถบรรทุกการขนส่งจะเป็นปัจจัยหลัก โดยจะเลือกจาก 1 เลยคือการเลือกจากอินเทอร์เน็ต 2 การเลือกตามแหล่งศูนย์บริการของรถที่เราใช้เป็นหลักก่อน เช่น แท็งก์น้ำมันก็จะเลือกจากผู้ผลิตที่เราซื้อแท็งก์มา และในการหาซัพพลายเออร์ที่จะมาทำการเปรียบเทียบ เราจะทำได้ 2 แบบค่ะ 1. หาซัพพลายเออร์มานำเสนอ และอีกข้อหนึ่งคือหาซัพพลายเออร์จากอินเทอร์เน็ต หรือหาจากรายชื่อซัพพลายเออร์ที่เรามีประวัติการสั่งซื้อไว้ค่ะ การสั่งซื้ออุปกรณ์สำนักงานนะคะจะสั่งซื้อเป็นรอบๆเลยอาจจะสั่งเดือนละครั้งหรือ2เดือนครั้งแล้วก็จะมีการจัดทำรายการอุปกรณ์วัสดุสำนักงานกระดาษหมึกเครื่องปริ้นหรือวัสดุสิ้นเปลืองอะไรบ้างที่เราใช้เป็นประจำในการสั่งเป็นรอบๆอะค่ะจะช่วยเราลดขั้นตอนที่ ในการสั่งซื้อยิบย่อยลงได้ค่ะแล้วก็พี่นะคะจะทำการสั่งซื้อให้กับสำนักงานใหญ่แล้วก็หน่วยงานย่อยที่อยู่ทำงานหน้างานด้วยค่ะ
พี่อ้อยมีเทคนิคในการเลือกซัพพลายเออร์หรือการต่อรองราคากับซัพพลายเออร์ไหมคะ
การเลือกซัพพลายเออร์ในส่วนของวัสดุสำนักงานนะคะเราจะเลือกจาก ในกลุ่มของ Office Mate ค่ะโดยเรานะคะจะเข้าอินเทอร์เน็ตเพื่อเปรียบเทียบราคาของซัพพลายเออร์แต่ละรายแล้วก็ดูความต้องการว่ามีซัพพลายเออร์รายไหนที่มีสินค้าเพียงพอที่จะส่งมอบให้เราแต่การจัดซื้อวัสดุสำนักงานน่ะค่ะมันจะไม่เน้นเรื่องคุณภาพเท่าไรนักเพราะว่า ยังไงก็ใช้เหมือนๆกันใช้เท่าๆกันอยู่แล้วเราจะเน้นว่าสินค้าไหนที่เหมาะกับเราแล้วก็ คัดสรรเรื่องราคาค่ะโดยจะเปรียบเทียบราคาซัพพลายเออร์3รายขึ้นไปค่ะ และดูว่าถ้าซัปพลายเออร์มีข้อเสนอหรือโปรโมชันมานำเสนอให้กับเรา เราก็จะมาพิจารณาก่อนค่ะ แล้วก็จะทำสัญญาระยะสั้นนะคะกับการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์สำนักงาน ส่วนสัญญาระยะยาวนะคะจะทำกับการจัดซื้ออะไหล่รถค่ะ
ถ้าเกิดมีปัญหาฉุกเฉิน พี่อ้อยจะมีการจัดการแก้ปัญหายังไงบ้าง และจะดีลกับซัพพลายเออร์ยังไงคะ
ถ้าเกิดปัญหานะคะส่วนมากที่พี่จะเจอหนึ่งเลยคือการขนส่งไม่ทันตามระยะเวลาที่ต้องการค่ะเพราะทางบริษัทนะคะมีรถขนส่งที่วิ่งอยู่ตลอดในกรณีที่รถเสียจะต้องจอดรออะไหล่นะคะก็จะทำให้การขนส่งล่าช้าไม่เป็นไปตามสัญญาที่ระบุไว้แล้วก็จะทำให้บริษัทนะคะจะต้องเสียค่าปรับให้กับทางผู้ว่าจ้างด้วยค่ะ ข้อ2นะคะทางบริษัทนะคะจะมีรถหลากหลายยี่ห้อค่ะดังนั้นในการที่จะทำ spare part สต็อกอะค่ะก็คือจะทำได้ค่อนข้างยากเพราะว่าอะไหล่รถนะคะต้องตรงกับรุ่นที่เรามีตรงกับสเปกที่เรามีถ้าเกิดสั่งซื้อมาแล้วไม่ตรงก็อะจะเกิดปัญหาแล้วจะใส่ไม่ได้หรือว่ารถจะใช้งานไม่ได้ค่ะดังนั้นนะคะพี่ก็เลยแก้ปัญหาโดยการกำหนดสต็อกขั้นต่ำไว้ค่ะ ตัวอย่างเช่นสินค้าชนิดที่1นะคะเราต้องมีอย่างน้อย5ชิ้นเป็น Safety Stock เพื่อไว้ไม่ให้ขาดเมื่อเราต้องการใช้ค่ะและเรานะคะต้องมีการคำนวณว่าภายใน1เดือนเราจะมีการวางแผน PM ที่จะออกทุกสิ้นเดือนค่ะ ดังนั้นเมื่อเราวางแผนใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่า ภายในเดือนหน้าค่ะเราจะใช้สินค้า part อะไรบ้างค่ะ
ถ้าสั่งตามรอบไปแล้ว แต่ว่าซัพพลายเออร์ที่ดีลไว้ส่งสินค้าให้ไม่ทัน จะทำยังไงคะ
ในกรณีนี้นะคะก่อนที่เราจะทำการสั่งซื้อเราจะมีการเช็กกับ partner ของเราก่อนว่าเขามีของพร้อมส่งให้กับการสั่งซื้อของเราไหมโดยเรานะคะจะมีการ ก่อนการสั่งซื้อค่ะเราจะมีการตกลงกับ partner ของเราค่ะว่าของพร้อมส่งเลยไหมแล้วก็ดังนั้นนะคะทางบริษัทก็เลยไม่มีปัญหาในการสั่งซื้ออะไหล่ที่ใช้เป็นประจำค่ะ
ในองค์กรของพี่เคยมีการไม่ทำตามมาตรฐานไหมคะ คือสั่งซื้อแบบไม่มีใบ PR แล้วพี่จัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไงคะ
มีค่ะในกรณีที่รถของเรานะคะมีหลายรุ่นบางคันก็จะเป็นรุ่นเก่าใช่ไหมคะเวลาสั่งของเราก็สั่งตามคลาสสิกของรุ่น เพื่อให้ของมันมาตรงกับสเปกของรถค่ะแต่บางทีนะคะรถของเรามีการดัดแปลงเพราะสภาพมันเก่าเวลาสั่งอะไหล่มาตรงคลาสสิกบางทีก็ใส่ไม่ได้ค่ะจะต้องมีการเอาตัวอย่างที่เราเคยดัดแปลงอะค่ะไปส่งให้กับทางซัปพลายเออร์เพื่อ ถามว่ามันคืออะไร ใช่ค่ะจะถามซัปพลายเออร์ว่ามันคืออะไร
ถ้าซัพพลายเออร์ส่งของไม่ตรงสเปค ส่งมาขาด หรือเกิน มีการจัดการยังไงคะ
ในกรณีที่ของมาส่งแล้วเราจะมีฝ่ายตรวจเช็คที่ store จะตรวจว่าของที่มาตรงกับคำสั่งซื้อของเราไหม โดยสินค้าจะไม่ใช่สินค้าทั่วไปบางทีจะเป็นไดมอเตอร์ที่เป็นสินค้าเฉพาะ โดยเราจะมีช่างมาตรวจเช็คสินค้าว่าสเปคตรงตามที่ต้องการไหม ถ้าหากไม่ตรงเราจะตีกลับสินค้าค่ะ หรือในกรณีที่จำนวนสินค้าขาดหรือเกินนะคะ เราก็จะปฏิเสธไม่รับสินค้าค่ะ เราจะรับสินค้าตามใบ PO เท่านั้นนะคะ เพราะตอนรับของนะคะจะเปิดใบ PO ซึ่งมีข้อมูลการสั่งซื้ออยู่ในระบบค่ะ พอเรารับสินค้าก็จะมี invoice ส่งมาจากลูกค้า ถ้ากรณีสั่งซื้อสินค้านะคะ เราสั่งซื้อไป10ชิ้น แต่ได้สินค้ามาเพียงแค่5ชิ้น เราก็จะรับแค่5ชิ้นค่ะ ส่วนอีก5ชิ้นนะคะก็คือจะค้างอยู่ที่ระบบค่ะ แล้วก็ซัพพลายเออร์นะคะจะต้องส่งให้เราหากซัพพลายเออร์ส่งไม่ทันตามเดือนที่กำหนดนะคะเราก็ต้องมีการแก้เอกสาร PO อย่างรวดเร็วค่ะแต่ถ้าซัพพลายเออร์ส่งตามกำหนดเราก็จะไม่มีการแก้เอกสารใดๆแล้วก็ซัพพลายเออร์ก็จะทยอยส่งให้เราค่ะ
ธัมโมขอขอบคุณพี่อ้อยมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดซื้อของบริษัทวัชรทรัพย์ปิโตรเลียมจำกัดในวันนี้ค่ะ
เฮ้ยดูจบแล้ว
เป็นไงบ้างดูจบแล้วอยากเป็นนักจัดซื้อหรือเปล่า
เฮ้ยแกเอาจริงป่ะฉันว่าฉันเจอแล้วแหละทางที่ใช่อ่ะฉันจะเป็นนักจัดซื้อ
เอ้ยนั่นไงฉันว่าแล้วว่าแกจะต้องสนใจด้านนี้
ขอบใจแกมากเลยนะว่าที่ชี้แนวทางให้อ่ะยังไงก็ love love นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เดี๋ยวก่อน ความรู้วันนี้ยังไม่หมดนะ เรามารู้จักคำศัพท์น่ารู้ใน EP นี้กัน คำแรก PM Preventive Maintenance การบำรุงเชิงป้องกัน เป็นการบำรุงรักษาตามแผน ซึ่งจะช่วยยืดอายุการใช้งานของทรัพย์สิน อุปกรณ์ และโครงสร้างพื้นฐานของบริษัท รวมถึงการปรับเปลี่ยน การทำความสะอาด การหล่อลื่น การซ่อมแซม และการเปลี่ยน 2. Chassis ส่วนที่เป็นโครงสร้างสำคัญที่สุดของตัวรถ เปรียบเสมือนเป็นกระดูกสันหลังของรถยนต์ ตั้งแต่ยุคเริ่มต้น มีลักษณะเป็นโครงเหล็ก โดยมันจะเชื่อมต่อกับทั้งเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง เพลาขับ รวมถึงช่วงล่างเอาไว้ด้วยกัน ว้าว บทสัมภาษณ์ที่น้องธัมโมได้เอามาให้เพื่อนๆได้ฟัง เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ การจัดซื้อของบริษัทขนส่งน้ำมัน มีอะไรมากกว่าที่เราคิดอีกนะเนี่ย ทั้งการแก้ปัญหา การจัดการสั่งซื้อสินค้า แต่ EP นี้แค่น้ำจิ้ม ยังมีไม้เด็ดอยู่อีกหลาย EP เลยนะ แต่ถ้าจะให้น้องธัมโม spoil ให้ฟังแล้วก็ เอ๊ะ จะบอกดีไหมนะ แต่ถ้าธัมโมบอกไปก็ไม่ใช่ความลับจัดซื้อนะสิ ฮู้ฮู้ฮู้ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ EP หน้าจะเป็นอะไรนั้น ต้องจับตา จับใจเธอรอไว้ได้เลย บอกเลยว่าว้าวซ่าแน่ๆ ขอแอบกระซิบว่าพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว แล้วเจอกันใหม่นะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเรานะคะ บ๊ายบาย